เอาข่าวดีข่าวหนึ่งก่อน เอาข่าวดีเรื่องที่หนึ่งก่อน โอ้โหพี่น้องครับกาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ พี่หัวลูกนิมิตนะครับออกมาดิ้นใหญ่เลยครับนะอาการมันออกนะครับพี่ครับอาการมันออก ล่าสุดนะครับพี่หัวลูกนิมิตหรือหัวปลาไหลนะครับ ได้รับจดหมายรักจากไอหมูอ้วนแล้วนะครับล่าสุดครับออกมาดิ้นชักฟาดงวงฟาดงานะครับสิครับ <laughs> จดหมายใครเอ้ยจดหมายใคร <laughs> ได้รับจดหมายเป็นที่เรียบร้อยโอ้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 ยมึงเป็น อาการค่อนข้างที่จะหนักพ่อแม่เอ้ย มาช่วยด้วยนะช่วยหัวปลาไหลด้วยนะครับนะ <laughs> หัวร้อนพี่เพียงฟ้าบอกหัวร้อน นะ วันนี้ทุกท่านครับอาการหลุดนะครับยังเห็นได้ชัดเลย และที่ล่าสุดครับจดจดหมายถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พี่สงกรานต์พี่จีทีสวัสดีครับจดหมายถึงไอ้หัวปลาไหลตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ สกิดข่าวหกสวัสดีครับแม่กดไลค์ผมด้วยนะครับ จดหมายถึงตั้งแต่เมื่อวานอาการมึงออกนะไอ้หัวปลาไหล ไอ้หัวปลาไหลหัวดอ อีแจ๊ อีแจ๊มึงอย่าทิ้งทนายมึงนะแจ๊ จับมือกันให้แน่ๆนะ แล้วจะมีหมายสองตามไปประกาศข่าวดีตรงนี้ หัวปลาไหลกำลังจะโดนหมายสองขอหัวใจรัวรัว ข่าวดีไหมครับ หมายสองไปหาหัวปลาไหลแน่นอน ย้ำนะครับ งานนี้ ไม่เก็บเอาไว้ทำพ่อหรอกครับ นะ ขาผิดมาน้อยไปขอบคุณมากครับมาน้อยครับ พี่โสพี่สวัสดีครับแอดมินทักทาย เอฟ ซี นะผมจะไปเรื่อยๆนะผมจะไม่ชักช้า ประกาศข่าวดีครับหัวปลาไหลจะโดนฟ้องตรงในคดีที่สองเร็วๆนี้ ไม่น้ำลายเดี๋ยวทำให้เห็น แล้วคนที่จะฟ้องตรงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครับสีภรรยา ฟ้องตรงพี่หัวปลาไหล เมียพี่มีชู้ เอฟ ซี รู้กันทั่ว นะ แม่งที่สำคัญนะครับนะ สี่ภรรยาผมแม่งไม่เล่นโซเชียลด้วยแม่งจะไปยังไงล่ะ เมียพี่มีชู้ หัวปลาไหลรู้คนเดียว <laughs> ฟ้องตรงครับ วันนี้แม่โอนตังค่าข้าวไปให้ห้ากล่องแม่ส่งทักไลน์มาหน่อย อยากจะร่วมบุญข้าวกล่องนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับกล่องละห้าสิบบาท จะเอาไปช่วยคนเร่ร่อนครับ ก็ ฟ้องตรงนะครับสีภรรยาผมฟ้องตรงไม่น้ำลายนะ เอออยากเห็นหน้าเขาได้ไหม อยากเห็นหน้าเขาใช่ไหมเออเดี๋ยวให้ดูอะไรใครอยากดูอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมน้ำลายก่อนที่ผมจะมาที่นี้ วันนี้ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูอะไร ไม่ใช่น้ำลายเมียผมไม่เล่นโซเชียลและเมียผมไม่ชอบเล่นโซเชียลด้วย นะอยากเห็นกันไหมครับขอหัวใจสามดวงครับ ปรึกษาทนายเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ เข้าข้อเต็มเต็มพร้อมคลิปหลักฐานขอหัวใจรัวๆหน่อยเร็ว จดหมายใคร ใครจดหมายให้ใคร ของสามีไปนครปฐมส่วนภรรยาผมไปราชบุรี <laughs> อามีอามีอามีช่วยด้วยอามีช่วยด้วย อาฮีอาฮีผมรอไหมฮะ ผมห่อไหมฮะ ผมรอไหมฮะ <laughs> เห็นอะไรยัง ของของ นี่ไงสิครับ ไปที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ราชบุรีอามิช่วยด้วยอามิช่วยด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามองเขาว่าหนูมีชู้ <laughs> ไม่เล่น สี่ภรรยาเขาไม่เล่นด้วย เข้าใจปะ เออ นะครับสี่ภรรยาผมไม่เล่นด้วย และเขาก็ไม่เล่นโซเชียล การที่จะไปกล่าวหาอะไรไกลการที่จะไปพูดอะไรเนี่ยใส่ร้ายคนอื่นเนี่ย ดูเงินในกระเป๋าก่อน สองคนสองคดี แล้วอย่ามาเอากระเช้ามาให้ไม่รับ กระเช้าไม่รับ แล้วงานนี้ไม่น้ำลาย ผมบอกเลยว่า ซี่ภรรยาเนี่ย เป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็มีเหตุผล นะนับหนึ่งถึงร้อย เรียบร้อยแต่วันนี้ซี่ภรรยานับหนึ่งถึงร้อยแล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้วแต่งตั้งทนายเป็นที่เรียบร้อยขอหัวใจสามดวง แต่งตั้งทนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทนายกำลังแกะเทปไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์จะต้องพาสี่ภรรยาไปราชบุรีเจอกันที่ราชบุรีนะจ๊ะ ไม่เล่นไม่คอนเทนต์เดี๋ยวเจอกัน นะ หมิ่นประมาทเต็มๆมันสามารถเชื่อมโยงได้หมด และบอกเลยว่าทนายชุดนี้เป็นทนายที่เก่งเกี่ยวกับข้อหาหมิ่นประมาท และเป็นทนายที่ดัง ในกรุงเทพเป็นทีมงานทนายดัง ระดับประเทศ นะครับมีสำนักงานอยู่หลายสาขาในทั่วกรุงเทพและปริมณฑล งานนี้ไม่เล่นกับมึง และเขาคงไม่ตอบโต้มึงเพราะเขาไม่มีโซเชียล เพราะฉะนั้นเจอกันที่ราชบุรี ไม่พูดเยอะ ไม่น้ำลาย นะครับก่อนที่จะไปกล่าวหาใคร ดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยไอ้หัวปลาไหล นะ มึงฟังให้ดีๆนะกูไม่ตอบโต้มึงหรอกเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ยมีหลักฐานเปิดมา ไม่น้ำลายไม่ได้ดิ้น แต่คนที่จะดิ้นไม่ใช่กูมึงอาทิตย์หน้าดิ้นวันนี้ได้รับจดหมายจากไอ้อ้วนไปแล้ว รับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาการมันออกเหรอ นี่แค่จดหมายแค่ซองเดียวอาการมึงยังเป็นขนาดนี้แล้วมึงคิดดูจดหมายซองที่สองกำลังจะไปหามึง มึงจะหัวร้อนได้อีกนานแค่ไหนกูจะดูน้ำหน้าอย่างมึง กูจะดูน้ำหน้าอย่างมึง และไม่น้ำลาย ผู้หญิงคนนี้ไม่น้ำลาย และไม่เล่นโซเชียลและก็ไม่สนใจโซเชียลด้วยใครจะมาด่าใครจะมาว่า นะครับเพราะฉะนั้นจงรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำให้ได้ไอหัวปลาไหล มึงเป็นทนวยแท้ๆมีความรู้ด้านกฎหมายแท้ๆแต่มึงกลับทำผิดเสียเอง เข้าใจไหม เออเพราะฉะนั้น ประกาศไว้ตรงนี้ เสร็จจากนี้ ไอ้สองคนผัวเมียนี้ จะไปสภาทนายฟาร์ม เข้าใจไหม ก่อนที่ไอ้สองคนผัวเมียนี้ ที่พวกมึงบอกว่าจะเอาพวกกูติดคุก ไอ้สองคนผัวเมียนี้แหละ จะเอามึงก่อนเลยไอ้หัวปลาไหล พี่สัตว์สวัสดีครับพี่พัชนีสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยด้วยแม่แม่ดันไลค์ผมหน่อยนะดันไลค์สักห้าร้อยไลค์นะคนดูสามร้อยฝ่ากดไลค์ผมด้วยอันนี้ผมไม่ได้คอนเทนต์นะครับ ผมเตือนแล้ว ผมบอก